สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดศรีสุพรรณนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะมาแบ่งปัน สิ่งที่ไก่ได้แบ่งปันให้กับฝรั่ง แล้วก็มีคนไทยบางส่วนที่เข้ามานะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อยากเอา moment นะสิ่งดีๆที่เราได้จากการที่เราแบ่งปันหรือว่าเราสอนให้กับ ต่างชาติแล้วเนี่ย มัน get น่ะ มัน get แล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องง่ายๆที่เข้าใจแบบ สองข้อเนี้ย ถ้าคุณเข้าใจนะ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตของเราอ่ะ มันหนักหนาเพราะว่า สองข้อนี้เอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยมันออกไปแล้วนะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันเบาแล้วก็ มันมีความรู้สึกว่าชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ปกติเนี่ยนะเวลาที่มีคนเข้ามาเรียนนะ ก็จะเห็นหลายๆ ครั้งที่ไก่ให้เขาทำท่ากางมือนะคะ เดี๋ยวมันคงมองไม่เห็นเนี่ยนะก็จะให้กางมือแบบนี้เหมือนอย่าคิดว่าเป็นนกอินทรีนะคะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เขาก็จะกางมือแบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะรอให้จนเขาบอกว่าเอ้ยเมื่อยแล้วนะถ้าเธอบอกว่าเธอเมื่อยแล้วเธอบอกฉัน เนี่ยแล้วเสร็จแล้วใครก็จะบอกให้เขาลดมือข้างหนึ่งข้างซ้ายลงนะคะ แล้วก็ลดมือข้างซ้ายลงก็เอาข้างขวาไว้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็ให้เอาข้างขวาลง แล้วก็เลยถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงเขาบอกว่า เฮ้ยมันสบายอะตอนที่เราเอามือกางแบบนี้สองข้างนะ มันเหนื่อยมันหนักนะคะ โอ้ Good morning Philip how are you FC from อุบลนะคะ นะคะเขาบอกว่า แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดแล้วก็มาชมย้อนหลังนะ ถ้าคุณรู้ว่า2วิธีนี้ที่ มันทำให้ชีวิตของคุณมีปัญหาแล้วนะคุณจะ มีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณสบายแล้วก็เบาขึ้นอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย พอไก่ ได้เคล็ดลับแบบนี้นะ จากการที่ไก่สอน คนสองคนแม่ลูกจากโรมาเนียนะซึ่งตอนแรกเนี่ย เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าขนาดภาษาไทย ฉันยังอธิบายให้กับคนอื่นยังไม่รู้เรื่องเลยคนไทยด้วยกันนะทั้งที่พูดภาษาไทยนี่ภาษาอังกฤษล่ะเราจะอธิบายยังไงนะคะก็ มันเกิดความ ไอเดียขึ้นมาเนี่ย พอใช้วิธีแบบนี้นะ แล้วก็สอนแบบนี้มาซ้ำๆหลายครั้งจนได้ข้อสรุปว่า ถ้าเราอธิบายแบบนี้นะคะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งก็คือว่า เรา ไม่ต้องคิดถึงอดีตได้ไหม ปล่อยมันทิ้งไปเพราะว่าปัจจุบันนี้ ชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่สองโลกก็คือโลกอดีตและก็โลกปัจจุบันซึ่งมันยังมาไม่ถึงนะคะแล้วก็ทำให้มีปัญหากันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่าเราไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้เท่าทันทั้งที่ พระพุทธเจ้านะคะท่านสอนมาตั้ง 2,000 จะ600 ปีแล้วเนี่ย พวกเราก็ยังไม่รู้ แม้แต่ตัวไก่เองก็เพิ่งมาตื่นรู้เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะคะว่า อ๋อที่ผ่านมาเราหลงโง่มาตั้งนานนะคะ โง่ตรงที่อะไร เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราเลย เราก็เลย รับเอาปัญหาทุกอย่างและเราก็เป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมาแล้วทำให้ตัวเราเนี่ย เหนื่อยนะชีวิตมันยุ่งยากแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันลำบาก แต่พอตอนนี้นะ ถ้าคุณรู้สองสิ่งนี้แล้วนะคุณปล่อยมันทิ้งนะชีวิตของคุณก็จะสบายขึ้นหนึ่ง เลิกคิดถึงอดีต เพราะว่า อดีตที่มันผ่านมาเนี่ย มันจบไปตั้งแต่ วินาทีแรกที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้ว นะคะ แต่เราอะชอบเอาตัวเองไปผูกกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วเราก็จะกอดมันไว้ว่า ฉันมีปัญหานะ เราไม่ยอมปล่อยเขาอะ ทั้งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงมันจบไปแล้วแต่เราอะสร้างมโน จากความคิดที่ ฉันจะกอดอดีตของฉันไว้โอ้ยิ่งเจ็บปวดเท่าไหร่ยิ่งทำให้ฉันมีปัญหามากเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ซาดิสอะ ซาดิสที่อยู่กับความเจ็บปวดของตัวเองทั้งๆที่มันไม่ได้มีอยู่จริง ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะคะถ้าเราไม่คิดถึงมันมันก็จะไม่มีผลอะไรเลยแต่ถ้าเราไปคิดถึงมันเราไปดึงมันกลับมามันก็จะมีผลกับเรา นะคะ นี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ เหตุการณ์ ตั้งแต่ตอนเด็ก เหตุการณ์สมัยตอนที่เป็นวัยรุ่น แก่มาแล้วยังคิดอยู่ นั่นแหละคือ จะเรียกว่าโง่หรือฉลาดนะ ถ้าคนโง่ก็คือโง่ที่เราไปเอาแบบ มันจบไปแล้วอะมันทำอะไรกับมันไม่ได้ นะคะ แล้วเราก็ คิดอยู่นั่นแหละ นะ และอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากจะแบกโลกของอดีตไว้ทั้งโลกแล้วเนี่ยนะ แล้วเราก็ยังไปแบกโลกของอนาคตซึ่งมันยังมาไม่ถึง เป็นยังไงล่ะ แบกทั้งสองอันเหนื่อยหนัก ชีวิตนี้ เพราะเราไม่รู้ไง แต่พอไก่ตื่นรู้แล้วก็ไก่ จากการที่หนึ่งฝึกกับตัวเองสองได้มีการแบ่งปันแล้วก็สอนคนใช่ไหมมันทำให้เราเก็ตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่า อ๋ออ๋ออ๋อนี่แหละที่สิ่งที่ท่านพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็สอนเรามาตั้งนานแต่เรายังไม่มืดบอดอะ สติปัญญายังเข้าไม่ถึงนะแต่พอตอนนี้โอ๊ยทำไมล่ะทำไมเราจะต้องไป คำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าจิตของเราอ่ะมันจะซัดสายไปมามันจะคิดโน่นคิดนี่สารพัดถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัด ปัญหาสองตัวนี้ออกไปก็คืออดีตนะที่มันจบไปแล้วแล้วก็อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะ แล้วอยู่กับปัจจุบัน นะคะอยู่กับปัจจุบันว่า มันเบาเนาะลองดูสิลองยกมือทั้งสองข้างนะกางแขนออกมาเลย แล้วคุณจะรู้ว่าพอคุณวางลง วางข้างซ้ายลงวางข้างขวาลงแล้วเนี่ย มันเบาอ่ะ นะนี่คือสิ่งที่แบบไก่อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับ พวกเรานะคะว่า มันไม่ต้องอธิบายมากอ่ะคุณลองทำดูคุณก็รู้ว่า ทำไมเราถึงจะโง่ที่จะต้องยกขายกแขนขึ้นอย่างเงี้ยตลอดนะคะเราก็วางมันสิ นะคะ สำหรับไก่เองนะคะไก่ก็เป็นครูทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ ไก่มีภารกิจซึ่งค้นพบนะว่าเราเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไรก็คือ เพื่อที่จะมานะ ปลุกผู้คนให้ตื่นรู้แต่ตัวเองเนี่ย ต้องผ่านประสบการณ์ก่อนนะถึงเข้าใจว่าทำไมฉันจะต้องเจอปัญหาสารพัดทำไมชีวิตฉันถึงจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า เอาง่ายๆทำไมชีวิตฉันถึงจะต้องเป็นคนจนเพราะว่านี่คือ บททดสอบนะก็คือเวลาที่มีปัญหาเราจะ มีวิธี จะได้มีการ แก้ปัญหา แล้วก็พอเราแก้ปัญหาแล้วเราเอาข้อมูลที่เราได้เนี่ยหรือเอาสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย มาเล่าให้คนอื่นฟังนี่คือ หน้าที่ของไก่และตอนนี้เนี่ย ไก่กำลังแก้ปัญหาเรื่องของ ปากท้องเรื่องคือตอนนี้ ทางด้านของ พลังจิต ก็ ยกระดับ อันนี้คือยอมรับตัวเองนะว่ายกระดับขึ้นแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆนะฮะและต่อมาก็คือเรื่องของปากท้องเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะก็คือจะต้อง พัฒนา ทำยังไงที่จะเอา ความสามารถหรือพลังจิตน่ะที่เรามีทางโลก ของวิญญาณเอามาทำงานและทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะไก่ก็ได้พัฒนาตัวเองหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ร่างกายนะก็ออกกำลังกายโอ้โหมีเคล็ดลับมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าว่า55แล้วนะ เต้นแบบแดนเต็มที่เลยอะ เกือบชั่วโมงไม่เหนื่อยเลยแถมยังมีความสุขมีวิธีการแล้วก็เคล็ดลับจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับ นะ การเป็น ผู้นำอันนี้ต้องยอมรับนะเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเป็นรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ไปบอกว่าการที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยจะต้องเรียบร้อยสุขุม ผู้นำทางจิตวิญญาณรุ่นใหม่เป็นรุ่นที่ ตื่นรู้ ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาและ ยกระดับพลังจิตของเราให้สูงขึ้นและ มีความสุข นะ โลกนี้ชีวิตของเราเกิดมาเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะ มามีความสุขไม่ได้มีความทุกข์นะ ไก่จะโปรแกรมจิตของไก่ก็คือชีวิตของฉันเบ่งบานและมีความสุข นะคะ ชีวิตของฉันเบ่งบานและมีความสุขทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือจุดประสงค์ที่ เราเกิดมาในโลกนี้ นะคะ และก็มีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำ สำหรับท่านไหนที่ยังคิดว่าชีวิตตัวเองยังมีปัญหานะคะ แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ลองเอาเทคนิคที่ Kaie นำมาแบ่งปันวันนี้ไปลองใช้ดู แล้วคุณจะรู้เองนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการทำงานทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะเอาวิธีการของเราเนี่ยไปบอกคนอื่นแล้วให้คุณทำตาม แล้วคุณประสบความสำเร็จ จริตของคนไม่เหมือนกัน ดวงจิตของคนที่มานะแต่ละดวงไม่เหมือนกัน แต่คุณอาจจะนำเอาวิธีการที่ Kaie มาแชร์ไปลองดูไปแบ่ง ไปดู ถ้าเกิดว่าไม่ตรง คุณก็ลองหาวิธีอื่นที่จะทำให้มันตรงกับจริตของคุณแล้ว สามารถที่จะเข้าถึง จิตข้างในของคุณแล้วนะคุณจะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบได้ง่ายๆแบบสบายๆนะคะ สำหรับวันนี้ อยากจะมาแบ่งปัน2ข้อ ที่ทำยังไง ที่มันสร้างปัญหาให้กับชีวิตคุณ ถ้าคุณสามารถที่จะเอา2ข้อนี้ออกไปแล้วนะ ชีวิตของคุณก็จะสบายขึ้นวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you. Happy life, happy world.